เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่ทุกคนอาจจะรู้จัก ซึ่งเนื่องจากว่ามันดังในช่วงนี้นะฮะ มันคือเกม Among Us นี่คือเกมแห่งมิตรภาพที่เราจะต้องมาเล่นกับเพื่อน แต่เสียดายนะที่ผม <coughs> ไม่มีเพื่อน นะฮะเราก็จะเปิดให้ทุกคนเขาเข้ามา เราคงจะต้อง รอเวลาอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง เอาละฮะตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์ของคนอื่นแล้วนะฮะ เพราะเซิร์ฟของเรานั้น <laughs> ไม่มีคนเข้า <laughs> ตาจะไหลของแท้ได้สัตว์เอาล่ะเราจะซัดเลย3 2 1ออกทำ เอาล่ะเรามาดูดีกว่าว่าภารกิจของเรามีอะไรบ้าง ภารกิจของเรานี่มันช่างน้อยนิด มากซะเหลือเกิน เสร็จสิ้น เสร็จสิ้น ภารกิจต่อไป yeah อ้าว ผมจะไปรู้ password ได้ไงล่ะคุณพี่ เฮ้ย ตอนนี้ได้มีคนเสียชีวิตไป2 นาย แว่ ถามแว่ทำเหี้ยอะไรหูเลยสัตว์ หู ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดผู้ใดผู้ใด สู้โหวตผู้ใด ไดนามิตได้ว่าบักใดมันคือไดนามิต โอเคกูจะโหวตบักไดนามิต ได้เลยเพื่อน ไอสัตว์เป็นคนโหวตกูด้วยกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย อ๋อเล่นอ๋อเล่นอ๋อเล่นบู้แว่ <laughs> อิทมี่ อะไรกูมาทำอะไรซ้ำ ไอ้ไม่มีคนโหวตผมเว้ยโคตรจับ หายไปซะ น่ะ ตายไปหนึ่ง ไม่ใช่นี่หว่า จะเป็นคนตาย ชิบหายแล้ว ทุกภารกิจทุกภารกิจ อันนี้ไม่รู้ว่าต้องทำภารกิจอะไร เขาทำภารกิจอะไรวะเนี่ย ช่างแม่งนะไอ้เหี้ยภารกิจเหี้ยอะไรมึง เฮ้ยมีคนตับไฟ เน็ตแบตหมดอีก มึงก็เปล่ามึงก็เปล่าไอ้เขียวมึงก็เปล่ามึงก็เปล่ามึงอะไรกูว่ามึงอะไร มึงอย่าเนียนมึงอย่าเนียน เฮ้ยตอนนั้นตากูแบบนี้เลยเพี้ยน เฮ้ย มึงโหดจังเลย ตอนนั้นตากันแบบนี้เลยอย่างเงี้ยเหรอ บ้านะ อ๋อกูรู้แล้วให้มันหาอะไร โอ้กูก็ไม่รู้เลย เรามันปึกปัญญาอ่อนเรามันโง่ อันยังอีก แอตมินตัวไม่มีรหัส เพิ่งเห็นเหรอครับ ตายหาไป6 คนแล้วนะครับ ไอ้ควย yellow ไอ้เหี้ย yellow ไอ้ควายถึงจะบอกไม่ได้ก็ตามทีเถอะ yellow <laughs> yellow to yellow อย่างน้อยก็ไม่โดนเด้งออกจากยานอวกาศแล้ว ไว้ ชิบหายแล้ว imposter เฮ้ยมันมี3 ตัวเลยกูถามจริง อะไรวะรหัสคืออะไรอ่ะ คือเราไม่มีรหัสอ่ะ อ๋อเจอแล้ว <laughs> ยึดเค ยึดเคโย yellow ค่อยจะตามเจ้าไปทุกที่ yellow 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 ได้จะไปไหนห่างนาย นายมันเฮีย yellow เมกกี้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  ไม่มี skin ด้วยทำไง ต้องเติมเหรอ ต้องเติม skin เหรอเนี่ยไม่มีตังค์ด้วยเย็ดเข แย่เราก็จะเป็นคนปกติเหมือนเดิม เราเป็นเด็กแนวไงเข้าใจปะเราคือเด็กแนวที่มาอยู่ในกลุ่มฝูงชนนะเอาติด นะฮะ เขาไม่เติมเขาก็สายคอมนะฮะ โปรแกรมโพทูเรียลตัว ตอนนี้เราจะต้องจับคนร้ายให้ได้เลย เพราะเรารู้ยังไงเลยว่าคือใคร เดินติดดีเหลือเกิน yes ภารกิจต่อไปโต เปิดประตูไม่ได้โอเค เฮ้ยมึงจะฆ่ากูเหรอ สุกิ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  นายอยากจะฆ่าฉันอย่างนั้นและกรีนแลม ไม่มีทางซะหรอก นาย <laughs> น่ากลัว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  เป็นภารกิจที่น่ากลัวจริงๆกูว่าน่าจะมีคนตายสักสองคนแล้วกูว่า แค่เรายังไม่เจอ เอาละแล้วไปดูกันดีกว่าแล้วน่าเราคิดว่าน่าจะมีคนเสียชีวิตไปแล้ว no ไปเร็ว เร็ว เร็วสิ เลดมึงไอ้เชี่ยมึงดีลาจากมึงเนี่ย เปิดประตูจะต้องได้ไปซ่อมมัน พวกคุณมึงยืนทำอะไรครับ Yeah It's too yellow yellow แน่ yellow ชัวร์ ยังไงก็ yellow คุณแน่นอน มันต้องมีคนฆ่ากูแน่เชื่อกูสิ เดินหนีไปซะ โอ้โห ตกใจหมด เบิร์ดสิครับคุณพี่ เฮ้ยไม่มีคนฆ่ากันจริงเหรอวะเนี่ย กูวิ่งเลยนะ กูวิ่งเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ ทำไมพวกนี้มันน่ากลัวไปหมดเลยวะ มันต้องมีคนตายสักคนแหละวะ บ้านะนี่จะไม่มีคนตายเลย มีคนตายอยู่แค่คนเดียวนี่นะบ้าเปล่า บ้าเปล่าชาย แว่ เฮ้ยเวียมึงเขียนเวียเพื่อนแว่ แว่แว่ แว่อ๋อ yellow แว่ ฮัลโหลแว่ ตอบสีสัตว์ พูดไม่เป็นเหรอ yellow yellow เขาบอกให้ yellow อ่ะ เฮ้ยเขาบอก yellow อ่ะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ yellow กูไม่ดีกว่ากู skip ดีกว่ากูไม่อยากโหวตกูยังไม่รู้เรื่องกูไม่โหวตครับ Yellow โดนดีดออกจาก ไอ้จากยานเรียบร้อย นะได้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อย Imposter ชนะ ว้าว ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเกมที่เนี่ย สวัสดีถู ยานอวกาศอีกครั้ง ผมจะเป็นสีชมพู สี่คนเนี่ยนะนายบ้าไปแล้ว นะนายบ้าไปแล้วนะเพื่อน สี่คนเนี่ยนะ นี่คุณมึงบ้าไปแล้วเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ ในเมื่อมันมีสี่คนเราต้องเกาะกลุ่มกันเอาไว้นะ กลัวกูตายไอ้เขียวเนี่ยไอ้เขียวมันวิ่งเร็วผิดปกติ มันน่ากลัวนะมันน่ากลัวนะ <laughs> complete admin อีกครั้งนะฮะเราก็ต้องมาหา password ของแอดมิน 98632 นะฮะ complete โอ้ยมันยังเหลืออีกนะฮะ เราต้องทำการตรวจดูเรดาร์ ไม่บอกแต่แรก อ้าว ไว้ นายทำใครตายหรือเปล่า ไว้ นายทำใครตายหรือเปล่าไปฆ่ากูแน่ไอ้สัตว์กูวิ่งไงไอ้เหี้ย มันฆ่ากูแน่เลย เฮ้ยยังไม่มีใครตาย ฮ่ามันมาหากูมันมาหากูไปกับมันก็ได้ เฮ้ยอยู่นี่แหละ มีสี่คนเราอยู่ด้วยกันนี่แหละปลอดภัยที่สุดดีโอ้โหกูแลนเลยกูแลนเลย เฮ้ยเฮ้ย เรามีกันอยู่แค่สี่คนแล้วใครจะไปคิดแล้วนะว่าเราคือศัตรูกันนะเพื่อน เราต้องมาซ่อมเครื่องนี้ก่อนนะ แล้วเราต้องเอาอะไรอ่ะ แล้วเราต้องทำอะไร แล้วเราต้องทำอะไรกับอันนี้เนี่ย C3 เหรอ อ้าว C3 ไม่มีเอ้า A1 ก็ไม่มีด้วย โอเค A B A2 A4 B เย่ จะได้อุปกรณ์เป็นครบเที่ยวแล้วนะเราจะไปดูกันว่าคนเรายังอยู่หรือเปล่า คนเรายังอยู่กันหรือเปล่า เฮ้ย เอามองเล่นเกมไปแล้ว เอามองอันกูเล่นเกมไปแล้ว เหลือแค่มึงแล้วแหละไอ้เล็ด <laughs> เหลือแค่มึงแล้วแหละไอ้สัตว์ เหลือแค่มึงเท่านั้น อยู่ดีอยู่โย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 ออกไม่ได้ต้องออกตรงนี้ ฮ่า ฮ่า เรดเตอร์เรดเตอร์เรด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  เรดเตอร์ เอ้า ไอ้ถูกไอ้ ก็บอกแล้วเรดเตอร์ เฮ้ยกูภูมิใจว่ะ ไอสัตว์เล่นเกมนี้กูรู้สึกขนลุกว่ะเฮ้ย เฮ้ยอ่ะ เราใส่นี่แหละหล่อแล้ว เอา ไม่ว่าไม่กูได้ยินป่าวะกูพูดไม่ได้ยินป่ะ เฮ้ย เอากูเป็น killer เฮ้ยไอ้กู killer ว่ะเฮ้ยกู killer อ้าวติด เอาหน้าไปสุมกับสิ่งมีชีวิตบางอย่าง อย่างเช่นอันนี้เหรอใช่ป่ะ มึงกดเร็วตัง ยังไม่มีคนตายเลย <laughs> It's me It's me เหรอ <laughs> It's me เหรอ <laughs> ไอ้ควาย สุดท้ายมึงก็มาตายห่าอยู่นี่ โนนะเพราะว่ามันคือกู ยังไงล่ะ <laughs> โนนะเพราะมันคือกู เอาแล้วเราจะฆ่าใครกันดีนะ แว่ แว่แว่ แว่ที่ไหนอ่ะก็เรื่องที่ไหนกันอ่ะ เฮ้ยฮัลโหล ก็เรื่องที่ไหนกันกูโหวตมาแค่นี้แล้วเลย บังอาจมาพบศพอย่างนั้นเลย ไอโหวตอยู่รอเลยเนี่ย ยิมโลนเลย The Wire <laughs> The Wiser Wiser ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเป็นสีส้ม เพราะสีส้มนะมักจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์เสมอข้าเชื่อในตัวพวกเจ้า <laughs> กูบอกมึงแล้ว <laughs> กูบอกมึงแล้ว ตายห่าไปซะ โอ้ไม่ใช่อีกแล้วเลยเนี่ย บ้านะมันจะเป็นไปได้ยังไง นี่มันเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย เราไปทำภารกิจของเราดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ <laughs> ทางนี้เราเดินผิดทางนะ ตูดตูด ตูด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  เอ๊ะ คนเข้าไปไหนกันหมดนะ เราใช้อุปกรณ์ support สักหน่อยดีกว่า ไฟดับอะทำไง I don't know <laughs> ไม่รู้ชื่อ นี่พวกมึงโหวตกูกันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมกูรู้สึกตกใจว่าพวกมึงโหวตกูกันเนี่ย เฮ้ยกูรู้สึกกลัวว่ะไลส์ ใครกัน อ้าว กินตายหาไปอีกหนึ่งคนนะฮะ เขาไม่รู้เรื่องนะฮะ <laughs> กูเดินผิดทาง <laughs> กูเดินผิดทาง อ้าวติดอีกแล้วติดอีกแล้วโอ้ติดติดโอ้ติดอีกแล้วติด อ้าวเสร็จแล้วด้วยโอ้เสียเวลาจริงๆ เอาแล้วเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่าคนเขาอยู่ไหนกันหมดนะ ตรงนี้เหรอเราหัวมาจุ่มกันทำอะไร I came to camera I came to camera โอเค <laughs> โอเค ready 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 ล่ะ แบตมาหมดทำไมตอนนี้ ไม่มีใครสนใจสีส้มอย่างข้าเลยนะฮะเขาเหมือนกับมองข้ามกู นี่แหละคือเหตุจูงใจ จมตายห่า <laughs> จมตายห่า หนึ่ง ศูนย์ เออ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  เกมอะไรจ้ามันสนุกขนาดนี้เนี่ย เอ้ย ไอ้พวกกระจอก เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ เอาละถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะฮะ ไว้โอกาสหน้าเราไปเล่นเกมนี้อีกก็แล้วกันนะ เกมอะไรมันสนุกขนาดนี้วะเนี่ย